ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับ เวลาในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้จะใกล้เที่ยง 12.00 น.แล้วครับ สวัสดีวาเลนไทน์นะครับ ต้อนรับเทศกาล Valentine Day นะครับ สีเลยสดใสตรุษจีนก็แดง วาเลนไทน์ก็แดงนะครับ <laughs> นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องมาขออัปเดตอาการของพี่อุ๊บนะครับ ตอนนี้สุขภาพดีขึ้นนะครับ กินยาเมื่อวานมีเภสัชกร แถวบางกะปิเนี่ยจัดยาให้ก็เลยกิน แล้วก็ <laughs> ดีขึ้นอาการดีขึ้นนะครับเว้ยรองเท้าแตะ <laughs> รองเท้าไม่สวย ก็อาการดีขึ้นนะครับ ก็กินต่อไปนะครับ ถ้าตอนนี้มันดีขึ้นก็เลยยังไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะครับ เดี๋ยวถ้าจะไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตอาการกันเป็นระยะระยะนะครับ ตอนนี้นะครับโอ้ย <laughs> อากาศเย็นๆสบายนะครับ ตอนนี้นะครับเหมียว ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าคอนโดพี่อุ๊บนะครับ สีแดง ก็มีแรงเดินอีกแล้ว <laughs> โอ้ยน้ำมูกไหลหน่อยๆ <laughs> ครับ ก็ตอนนี้ได้รายการใหม่อีกรายการหนึ่งนะครับ ชื่อรายการรู้เลยกระเทยทอล์กนะฮะจัดโดยพี่อุ๊บแอนนา แล้วก็เต๋าทีวีพูลนะครับ ก็เป็นสัปดาห์ละครั้งที่ช่องทางทีวีพูลอัดเมื่อวานแล้วนะครับ ส่วนรายการย้อนรอยคนเป็นข่าวตอนนี้เรตติ้งกำลังดียอดวิวกำลังเยอะ ก็อย่าลืมติดตามกด ไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจพี่อุ๊บกับครูชาไทยด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้มีแรงบันดาลใจ มีแรงทำงานออกมาดีๆ ให้พวกเราได้ชมกันนะครับ <laughs> โอ้ย นี่เดี๋ยว มันเอาไปไหน <laughs> เหมียวเป็นไงครับ ก็ พรุ่งนี้วาเลนไทน์แล้วจะไปไหนกันครับ พี่อุ๊บกับครูชาไทยน่าจะอยู่แถวบางกะปิ เพราะว่าจะต้องไปรีวิวร้านดอกไม้ให้กับแม่ค้าแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวคงมาอัปเดตอีกทีว่าจะเวลาไหนอย่างไรนะครับ ตอนนี้นะครับ อากาศก็เย็นๆสบายๆเขาบอกว่ามันจะหนาว โอ้โหนี่มันจะมีนาแล้วเนาะเดี๋ยวมันก็จะลมร้อนออกมา <laughs> คาดว่าปีนี้คงจะร้อนน่าดูเลยนะครับ <laughs> ส่วนแฟนคลับพี่อุ๊บนะครับ คนใดนะครับ อยากให้พี่อุ๊บกับครูชาไทยขยี้ข่าวอะไรนะฮะทักทายมาได้นะครับ ก็สัปดาห์หน้าก็จะเป็นเรื่องราวกับ เรื่องของ คุณณวัฒน์ฟาด วัดฟาดกับแอนจักรพงศ์นะครับ ก็เป็นเรื่องของคนสองคนนะฮะที่มาโอ้โหแฉกันไปแฉกันมานะครับ บทสรุปจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูในรายการพี่อุ๊บได้ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องการโฆษณาสินค้าเกินความจริงนะฮะ โดย เทปนี้ก็เป็นการจัดหนักจัดเต็มแก่คุณ กระแมพัชรศรีเบญจมาศและคุณยิ่งยงเสด็จญาตินะครับ <laughs> โอ้ยไม่ใช่ ยิ่งยงยอดบัวงาม <laughs> ขอโทษขอโทษ ยิ่งยงเสด็จญาตินั้นคือคอลัมนิสต์ไปแล้ว <laughs> ก็เทปหน้าก็จะเป็นเรื่อง หมอปลา หน้ามือปราบสัมภเวสีนะครับ ในเรื่องหนึ่งก็เป็นโมเดลลิ่งผี18มงกุฎนะครับ ก็จะเป็นเรื่องใกล้ๆตัวพี่อุ๊บนะครับ ก็จะมาอัปเดต ให้รับชมรับทราบกันว่าที่มาที่ไป ข้อดีข้อเสีย แล้วก็ เป็นอุทาหรณ์สอนคนนะฮะตรงนี้ เพราะว่ารายการพี่อุ๊บเองก็คงจะมีอะไรที่เป็นข้อคิดบทสรุปอยู่แล้ว แล้วก็มีคำคมๆเก๋ๆจากครูชาไทยนะครับ โอ้โห ดูเต็ เป็นสาวแล้วดูเตะโอ้โห เนี่ยสองแม่ลูกเขายังกินนมมันอีกดูเตะ เนี่ยดูเตะคิมเบอร์รี่เขากินนม แม่ คิมเบอร์รี่นี่มัน2 ปีแล้วนะยังกินนมแม่สามสีอีกโอ้โหลูกไม่รู้จักโตนั่นไง <laughs> ลูกไม่รู้จักโต <laughs> กินนมแม่เหรอลูก <laughs> นะครับ ก็ กินนมแม่แล้วโอ้อย่าไปทำอะไรแม่เขา นะครับ ก็คงจะต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่กด ไลค์กดแชร์คอมเมนต์ทำให้ พี่อุ๊บเองรู้สึกดีมากๆเลยนะครับกำลังใจสำคัญนะครับ ส่วนครูชาไทยก็จะมาดูแลตลอดเวลานะครับ ก็เป็นห่วงเป็นใยทักทายมา ช่วงนี้นางก็อาจจะบ้าพลังกินน้ำมะพร้าวไปเยอะหรือเปล่า ออกกำลังกายวันละ 2-3 ชั่วโมงและหนักมาก ตอนนี้หุ่นดีมาก เพราะว่าเตรียมตัวที่จะเข้าสู่วงการบันเทิงและเห็นความตั้งใจของเขาแล้วคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เด็กไทยเยาวชนไทยอายุแค่นี้ แต่มีความตั้งใจที่ทำอะไรแล้วจะต้อง เต็มร้อยนะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะว่าถ้าทำทิ้งทิ้งเทเท ทิ้งขว้างครึ่งครึ่งกลางๆ ก็อย่าทำดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เป้าหมายเขามีเป้าหมายว่าจะต้องเข้าสู่วงการบันเทิงนะครับ เมื่อวาน ก็ได้คุยกับทางพี่ๆทีม ทีวีพูลหลายๆคนก็บอกหน่วยก้านดีแต่น่าจะรุ่งเป็นพระเอกผู้ร้ายตัวร้ายนะฮะสำคัญคุณชาไทยบอกได้บทอะไรก็ได้ ตัวร้ายพี่ว่าดีนะ เล่นดีๆนะมันถึงนะมันเกิดนะ ไม่มีใครอยากเป็นตัวร้ายก็มีแต่อยากเป็นพระเอกตัวร้ายมันมีอะไรให้เล่นเยอะถ้าเราเล่นได้ถึงบทอินคนดูอินคนด่านั่นแหละ แสดงว่า เราประสบความสำเร็จในการแสดงก็บอกเขาขอให้เต็มที่ทุกบทบาทมันเป็นส่วนสำคัญให้กับหนังหรือละครเรื่องนั้นๆนะครับอย่าไปคิดว่าเอ๊ะไม่งั้นคนก็จะเป็นแต่พระเอกนางเอกกันเนาะผู้ร้าย บางเรื่องก็มีสีสันเป็นตัวสำคัญเดินเรื่องนะครับตรงนี้ก็ฝากให้กำลังใจผู้ชาไทยด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวจะต้องไปตลาดบางกะปิแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์ติดตามและกดกระดิ่ง subscribe กับช่องอุ๊บ วิริยะ ชาแนลแล้วก็ ช่อง ชาไทยชาแนลด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้คงจะมีอัปเดตอะไรดีๆมาฝากเช่นกันนะครับโอเคนะครับอ้าวดูแต่สองแม่ลูกกินนมกันอีกแล้ว <laughs> เนี่ยนี่ เนี่ย โตแล้วเนี่ย2 ขวบแล้วยังจะกินนมอีกคิมเบอรี่ <laughs> โอเคนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ นี่